เปิดศักราชเทื่อแรกพี่น้อง เปิดศักราชแรก เทื่อแรกของปี โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้แม่ เห็นแต่ทางข้าง โอ้ บักใหญ่ เอาตัวน้อยๆ เท่ๆ บักใหญ่เลย หันข้างให้ผมเหมือนกันนะ สวัสดีครับ กองงานหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศเป็นได้ฝนตกครับ หรือมันกี่ฟ้าลมก็บ่ฮู้หรอกวะนะครับ เป็นหนาวๆ นะครับ เป็นที่หนาวๆ เย็นๆ สบายๆ แต่กลางคืนนี่ก็เย็นแปรตายพุ่นละพี่น้องนะครับ เอา มื้อนี้พี่น้อง เปิดศักราชเทื่อแรกพี่น้อง เปิดศักราชแรก เทื่อแรกของปีนะครับ เอาข้าวผสมฮำมาให้หนูพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับว่าหนูสิเข้ากองเขาหรือยังครับ เอานะครับ รอติดตามนำกันมื้อแลงพี่น้อง ว่าสิเป็นจังได กับบรรยากาศมันแต่หนาว มันแต่หนาวพี่น้อง สิไหวบ่ รอติดตามนำกันครับ สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง นะครับ ก็บรรยากาศเย็นๆจักหน่อยอยู่นะครับ ตอนแรกว่าสิบ่ออกมาบ่ละ เป็นฮูปสีบ่ เป็นฮูปสีหนาวๆซะเด้ <laughs> แต่อดบ่ได้พี่น้องนะครับ กองข้าวไว้เทื่อแรกนะครับ ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังใด คิดฮอดกองข้าวพี่น้องเอ้ย คิดฮอดกองข้าวไปนะครับ จอดไว้ข้างสานี่ละ เอาจอดไว้ข้างห้วยนี่ละมื้อเนี่ยนะครับ ทีมงานก็ว่าสิออกมา ตามมาอยู่ดอก ช่างเปีย เสียมือดำนะครับ เป็นจังได ไป ลองเบิ่งครับ หามันหมาน หาได้ขัว โอ้ ลมไหม ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ 2 ทุ่มพี่น้อง ทุ่มกว่า คือบ่สะดอก เทื่อแรกมันเข้ากองข้าวหรือยัง โอ้ย ยังสั่น โอ้ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต้มแรก แต้มแรก เอานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจะบังกับผมแป๊บนึงครับ จอดรถลงมากองแรกพ้อเลย ไปนะครับ เขาจะลงเลย กองแรกก็ฮักแน่ๆ เขาจะจอดรถก็ฮักแน่ๆ พี่น้อง หนูอ้วนดีครับ ทีมงานเอิ้นผู้ใดก็บ่มีไผมาจักคน โยนบั้งกะโพกใส่แล้วพี่น้อง โยนใส่ทั้งข้าง มันหันข้างให้ นี่เป็นจังใดหันข้างให้นะ คือบ่ โอ้ อยู่ อยู่เว้ย หันข้างก็อยู่ อึ๊บ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม เห็นแต่ทั้งข้าง โอ้ บักใหญ่ เอาตัวน้อยๆ เดี๋ยวเทียบบักใหญ่เลย หันข้างให้ผมเหมือนกันนะ โอ้ ที่เด็ด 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 อึ๊บ อึ๊บ แต้มที่สอง ตัวใหญ่กันอยู่เด้อพี่น้อง ไป เดี๋ยวขออนุญาตยัดบั้งกะโพกเก็บมากันครับ ของเขามูลปานหยัง บ่ได้เติมหรอกพี่น้อง นี่สองตัวซ้ำเก่านี่ละ พอได้ขัว เสียบมือดำบางหันอยู่ทางคุณ ได้ยินเสียงอีบั้งกะโพกเที่ยงหนึ่งอยู่ อาจจะได้ขัวเติมกันอยู่นะครับ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน มักกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆอย่าลืมเด้อกดติดตามน้องนุ่งเมียนกำลังใจสู่ต่อแน่นะครับ ได้ขัวมื้ออื่นเช้า กลางคืนบ่ไหวดอกมันหนาวนะครับ สองตัวก็ถือว่าเต็มถาดด้วยกันละนะครับ โชคดีมีชัย สวัสดีครับผม